เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วแม่นบ่ยาย
เสร็จแล้ว แล้วให้ข้าวมุน
มื้อนี้เฮ็ด พี่น้องครับ มาเบิ่ง <laughs> อันนี้บ่ได้มาเด่นนำลุงศักดิ์ แม่ไหมโดนแล้ว อันนี้เหลือแต่ข้าวมุน อันนี้ข้าวมุน ข้าวมุน บัดที่สิเอาข้าวมุนปั้นบ่ยาย บัดที่นี่
เอาตากไปขายเลยแล้ว
เอาตากไปขาย
ตากแล้วก็ทอดไปขายเลย
โอ้ ตากแล้วทอดไปขายเลย <laughs> เดี๋ยวพี่น้องพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นตากไว้นะครับ โอ้ย ไอ้งามอีหลีตัวนี้ นี่ยายนาง นี่ยายต้องปลูกให้มันงามคือของแม่ไหมนี่ ของลุงศักดิ์นี่ บานนี่ เออ
ระวัง
เออ
ต้นนี้เราก็มาทำยายแล้ว
เออ เออ นั่นน่ะ ต้นนี้หยัง ต้นบาน
บอน บ่เอิ้นบอนสี
บอนสี บอนสี พี่น้อง บอนสีครับ
ของยายก็มีพันนี่
เออ
ก็ยังให้ทายอยู่นี่เมื่อ
เออ
กันนี่ แต่บ่มีกระถางไงของยายไหม
มื้อนี้บ่ได้ไปนะ แต่ว่ามาปั้นข้าวแตนซอยแม่ไหม
ปั้นข้าวแล้วก็จะไปคือเก่า ต้องพยายามตุ้มกง
ได้บ่ยาย
ใส่แล้วได้อยู่เมื่อวานนี้
ได้แน่อยุ่นบ่ จ้ะ เออ นั่นละ ใส่หม่องเป็นแปน อย่าใส่หกเด้
เอาตุ้มหนึ่ง เอาจากร่องน้ำ
เออ
น้ำแล้วก็ว่า เดี๋ยวนี้ลมพ่วงแล้วนี่ละ
เออ <laughs> ลมพ่วงลอง แต่ว่าได้ยุ่นบ่ ได้พอได้กินยุ่นบ่ยาย เออ พี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวแตนจักหน่อย ข้าวแตนที่ตากไว้นะครับ มื้อนี้บ่มีหลายสี โอ้ ต้นบักยมลุงศักดิ์คือบ่เป็นหน่วยมา ลุงศักดิ์ มันไม่เป็นลูกต้นนี่ไหม ทุกเทื่อมันก็เป็นอยู่เนาะ โอ้ ว่านหางจระเข้งามครับพี่น้อง ตายตัวนี้ นี่ครับ ข้าวแตน ข้าวแตนพี่น้องครับ ข้าวแตน ข้าวแตน ซุ้มนี่ปั้นเรียบร้อยแล้วครับ ปั้นเรียบร้อยแล้ว รอตั้งแต่ถ้าทอดนะครับ ส่งลูกค้า ตามที่เขาเจ้าสั่ง ลางคนก็มาซื้ออยู่บ้านเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นแตงโมพี่น้องครับ แตงโมที่เอามาผสมข้าวนะครับ มาปั้น ลุงศักดิ์คือซื้อหมูน้อยแท้นี่แม่ แตงโมแม่ คือซื้ออันน้อยๆแท้ มันแดงดีบ่ เออ ผู้ใดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่นี่เนาะ เนาะ เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ ข้าวแตนน้ำแตงโมพี่น้องครับ ข้าวแตนน้ำแตงโมครับ สูตรของลุงศักดิ์คนลพบุรี แต่ว่าได้ทำอยู่ลพบุรีพี่น้อง ทำอยู่ที่อำเภอหนองหานบ้านหนองงิ้ว บ้านหนองงิ้วครับ บ้านหนองงิ้ว สูตรของเพิ่นครับว่าบอกผู้ใด แต่ผู้ใดอยากสนใจอยากศึกษาอยากเรียนนำ กะมาหาได้ครับมาหาลุงศักดิ์ได้ครับเดี๋ยวไปแวะคุยกับลุงศักดิ์หน่อยพี่น้อง บางหันไทยเขาแตนมันตัดไปครับโทรศัพท์มันห่อน มันห่อน โอ้มาเบิ่งของงามพี่น้องมาที่นี่ครับอันนี้
มาดูทั้งชุด
อันนี้ไม้ยุงหรือไม้อะไร
ไม่ประดูทั้งชุด
ประดูครับพี่น้องครับไม้ประดูครับ
แก่นประดู
สุดยอดสุดยอด
ดู
ไว้ถ้านั่งกินกาแฟลุงศักดิ์เนาะ
นี่จะนั่ง
นั่งกินกาแฟเนาะ
กับเตานั่งเตา
แต่พูดกินกาแฟว่าแต่ผมมากินกาแฟ อันนี้ บางคนบอกว่า เพิ่นจะขายไหม เพิ่นจะขายราคาเท่าไหร่
ยังไม่ทันสำเร็จเนี่ยยังไม่ทันสำเร็จ 90% แล้วยังไม่ทันได้ลงแรกอะไร
อัน ตัวนี้ยังไม่ลงแรก โอ้ตัวนั้น
ตัวนี้โอ้โหจะมาดูเหมือนรูปไอ้นั่นนะเหมือนไอ้เหมือนปอด
เออ
เป็นรูปปอด
เออ
ประดูเหมือนกัน
เออเออ
เพิ่งถัดมาไม่มีเวลาทำ แต่มันสวยแบบ
ไอตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะลุงศักดิ์เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตัวนี้เหมือนปอด
พี่น้องครับบางที่ก็
สวยไหม ดูลายมัน
เบ้าอีสานบางที่ก็เบ้าภาษากลางน้ำลุงศักดิ์เพราะว่าลุงศักดิ์
ลาย อันนี้ลายเหมือนปอดปะ
ฮะ
เหมือนปอด ลายหัวใจสวยแปลก
เป็นลายหัวใจ
โอ้
บางที่ต้องพูดภาษากลางกับลุงศักดิ์เพราะว่าลุงศักดิ์ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> แต่ว่าขันเมียดานี่หูจักมัดนะ <laughs>
เรือ เอาแล้ว
อันนี้ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เอาห้องไว้ซื้อพี่น้องครับว่ามันฐานมันเด่นเนี่ยห้องไว้ซื้อ
เปล่าครับ
ฝานั่นซื้อฝาไอ้ ลังซื้อ
มาดูทั้งชุดเลย
มาดูครับมาดู ผมเดี๋ยวไม้ไกลผมนึกว่าเป็นไม้ยุง
น้ำ ไปอยู่คล้ายๆ
ไม้ยุง
เพราะมันแก่น หลายปี
มันทำไมสีนี้ลุงศักดิ์มันทำไมไม่ออกสีเหลือง
ไม่อันนี้ก็ประดูเหมือนกันนี่ไหมคนละแบบประดูมีหลายอย่าง
เหรอ โอ้มันมีหลายสี
นี่ประดูเลือด
เดี๋ยวไปดูเลือดครับพี่น้องครับ
เนี่ยพวกนี้ประดูเลือดแต่สีเป็นเลือดเลยดิ ดูเลือด
ขายไปหลายชุดแล้วพี่น้องครับขายไปหลายชุดแล้วนะครับของลุงศักดิ์นี่ ยายนางบ่มาซื้อแน่นอนยายบ่ซื้อไปตั้งไว้เฮียนเนี่ย
โอ้ยอยากได้หลายบ่มีเงินซื้อ FC ผู้ใดมีเงินมาซื้อให้ยายก็ได้
<laughs> เออ โอ้ยอยากได้อยากได้
อยากได้
<laughs>
แต่บ่มีแนวซื้อ
เสียเอาไปหยังเลยยาย
เอาไปตั้งโซ่ไว้หน้าบ้าน
เอาไปถ้านั่งตั้มหูกว่ะ
จ้ะ นั่งทำศาสตร์บ่ได้นี่บอก
<laughs> เออ
อันนี้เป็นขาในตัวปาด
FC มาซื้อให้ยาย
เออ
มากระดูก
เนี่ยผู้ใดก็ได้ยายอยากได้อยู่
มันไม่สวย
แต่บ่มีตังค์ซื้อแล้ว
นั่งกินข้าวได้เหมือนกัน
อันเจ้ว่าเพิ่นก็บอกกันล่ะเพิ่นไปมื้อวานนี่เพิ่นจุดธูปคนมาทายเพิ่นหลายอยู่เขาจุดธูปได้
บ่ ได้808
808แต่ว่าผมก็คือสิยึดตัวนี้ย้ายผมบอกว่าผมจะ
เฮ็ดได้
ยึดตัวนี้คือเก่าตัวที่แมวย้ายขึ้นรถผมน่ะ ครับมื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้องครับมาถ่ายยายนางครับมาถ่ายยายนางเอาแนวนั้นใส่กุ้งไม้เพิ่นปที่นี่แมวเพิ่นขึ้นถึงรถคันนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ยจะไปเสียแมวไร
ไม่ มันเป็นแมวไอ้ท้องไหม
แมวมีท้อง
แมวมีท้อง
บัดนี้กะ
เออ ยายบ่เชื่อกันแล้วเด้แล้ว
บ่ แต่ว่ายายกะเดี๋ยวให้ดูซะก่อนกะเก้ามันบ่
เออ
บัดนี้เก้ามาคือเก่า แล้วมันก็หาตัวใส่โลด
เออ พี่น้องครับ ยายก็ยังยืนยันให้เก้าคือเก่าครับ
ให้เก้าคือเก่า
หาใส่ แต่ผม
หาใส่เอาเด้อ
ผมมักตัวนี้ละ มักบ่มักผมซื้อลอตเตอรี่แล้วพี่ อันไอ้อันยาย
เออ เก้ามาคือ
ครับ เก่า ต่างจิตต่างใจ นานาจิตตังครับพี่น้องครับ มักบ่คือกัน
เอามากิน
แล้วแต่ใจไผ มากินบักโม่พี่น้องบัดที่เนี่ย พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ไอ้เป็นพวก เขาเอิ้นโซฟาธรรมชาติ ของลุงศักดิ์ครับ มีหลายชุดครับพี่น้องครับ มาหาลุงศักดิ์ได้นะครับ อยู่บ้านหนองงิ้วนี่ มาถามโลดว่าเพิ่นสิขายจักบาทครับ บ่แพงดอก ชุดหนึ่งก็ประมาณจักแสนสองแสนนี่ล่ะ
หลาย
เฮ้ย โอนแพงโพดบ่ยัง
นี่คันเอาแล้วก็สิทาสีให้
เออ ก็สิทาสีก่อนเนาะยายเนาะ บ่ทามันก็บ่งามตัว เขาเอิ้นว่าลงแลกเกอร์ บ่ทาสีดอก
มาเด้อ มากินบักโม่นะ
โอ้ย คือคักเลยพี่น้องครับนี่ ยายนางนั่งอยู่โซฟาลุงศักดิ์เนี่ย กินบักโม่คือคัก